อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะวันนี้จะมาบอกพี่เกดครับพี่เกดโทรมาเมื่อคืนเนี่ยผมจะแนะนำนิดนึงนะว่าแกบอกเจียวกระเทียมทำไมไม่กรอบสักที ดูนะเวลาเราเจียวกระเทียมมันใกล้กรอบแล้วพี่เกดน้ำน้ำปลาเนี่ยน้ำปลาเนี่ยบีบลงไป อย่าบีบนิดเดียวนะบีบให้อีกสักนิดนึงให้มันฟูๆอย่างนี้เลย มันถึงจะกรอบเนี่ยประมาณขนาดนี้แล้วก็พี่เกดให้คนนิดนึงคนไปสักพักหนึ่ง คนไปสักพักหนึ่งแล้วทีนี้อย่าทิ้งไว้นานนะถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยมันจะมันจะไหม้ครับเนี่ยพอมันหายฟูเสร็จปุ๊บพี่เกดตักขึ้นมาเลย อ่าตักขึ้นมาเลยทีนี้อ่า อย่าช้านะถ้าช้าปุ๊บมันจะไหม้นะครับเนี่ยค่อยๆดู อ่าตากล้องมาดูใกล้ๆฝั่งนี้นะเถิบมา เนี่ยเห็นไหม ครับ อ่าเถิบไปใกล้ๆเออ เนี่ยมันจะออกเหลืองๆเงี้ยเห็นไหม ตัวเนี้ยมันจะกรอบครับตัวเนี้ยจะกรอบครับเนี่ย มันจะกรอบนะพี่เกดดูเนี่ยช้าไม่ได้นะระวังมันไหม้นิดนึง เนี่ยมันจะเหลืองๆเนี่ยครับแนะนำพี่เกดครับลองทำดูนะคือเราใส่ น้ำปลา เวลาเทน้ำปลาใส่ไม่ใช่เทแค่นิดเดียวนะพี่เกดที่พี่เกดว่าทำไมมันไม่กรอบคุณเต๋าก็ก็พี่เกดเทนิดเดียวครับเทนิดเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ไม่กรอบก็คือว่า คือกระเทียมยังไม่กรอบอะใส่น้ำปลาแล้วอย่างเงี้ยครับมันต้องมีจังหวะนะไอ้ตัวนี้ปราบเซียนเหมือนกันอ่ะไปดูที่กระเทียมที่ผมเจียวอ่ะ ค้างค้างคืนแล้วทำไมมันกรอบอ่ะไปดูเดินไปดู ค่อยๆเดินนะตะกล้องเพราะว่าจะสะดุดนะเดินไปอ้อมไป อ่าให้พี่เกดดูนิดนึง ผมก็ไม่มีตากล้องหรอกใช้น้องๆนี่แหละช่วยกันถ่ายทำอ่ะมาดูครับ เนี่ยเห็นไหมพี่เกดตัวนี้มันมันยังกรอบอยู่นะ กระเทียมเจียวตัวนี้ของของเมื่อวานนะของเมื่อวานผมเจียวทุกวันนะพี่เกดครับ แนะนำพี่เกดลองดูเวลาเจียวกระเทียมอย่าไป อย่าไปให้มันเหลืองมากเกินไปอย่าไปให้มันขาวมากเกินไปคือกระเทียมยังไม่กรอบมันจะขาวๆให้มันพอดีพอดีครับดูดูค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ใส่น้ำปลาไม่เยอะเนี่ยแน่นอนไม่กรอบ ใส่พอประมาณที่ผมใส่เนี่ยพอมันหายฟู่เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆตักออกตักกากออกอ่ะโอเคมาแนะนำเพื่อนหน่อยเดินมานี่ บางคนถามว่าซอสอะแตกซิกอะ ซื้อที่ไหนซื้อยังไงอ่ะเดินตามมาค่อยๆถอยไปไปดูหน่อย เออจะให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ผมกำลังเปิดร้านในตอนเช้าจะมีซอสตัวเนี้ยถ้ามาซื้อที่ร้านนะ ขวดนี้ก็มีขายสั่งในเพจก็ได้นะครับตัวนี้ ขวดนี้สามร้อยบาทนะเพื่อนๆนะสามร้อยบาทครับค่าส่งต่างหาก แล้วทีนี้ ขวดเล็กตัวนี้ก็คือแปดสิบบาทครับที่เพื่อนๆลองซื้อไปแล้วหัดทำแล้วก็พอทำเสร็จชอบติดใจตัดสินใจขายก๋วยเตี๋ยวเลยหลายร้านตอนนี้ทำแบบนี้โดยไม่ต้องไปซื้อซอสตัวนู้นตัวนี้อ่ะไปดูขวดใหญ่ครับจะแนะนำเพื่อนๆที่ ที่ค้าขายอยู่แล้วนะแนะนำเพื่อนๆที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วว่าเออซื้อขวดใหญ่ซื้อแกลลอนใหญ่เขาเรียกว่าซื้อแกลลอนใหญ่ครับ ทางขนส่งทางโรงงานเขาแจ้งมาว่า คนที่ขายนะเพื่อนๆคนที่ขายซอสนะนะ คนที่ขายซอสเอ้ยคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนๆ คนที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่สั่งเนี่ยคือขนส่งเขาแจ้งบอกว่าวันที่สิบเอ็ดเขาหยุดรับแล้วนะ สิบเอ็ดเนี่ยส่งส่งอยู่สิบสองหยุดรับสิบเอ็ดเป็นวันสุดท้ายนะ สิบเอ็ดวันสุดท้ายอ่าสิบเอ็ดวันสุดท้ายสั่งได้ส่งได้อยู่แต่วันที่สิบสอง สิบสองนี่เขาไม่รับแล้วไม่วิ่งแล้วครับก็จะมีบางหน่วยงานอาจจะวิ่งอยู่แล้วเปิดอีกทีเดี๋ยวนะเขาจดไว้อยู่เปิดที่วันที่สิบเจ็ด เขาแจ้งมาเปิดอีกทีวันที่สิบเจ็ดนะ คืออย่างนี้อยากจะแนะนำเพื่อนๆคนที่ซื้อไปนะครับซอสอย่าปล่อยให้มันหมดเลยนะอย่าปล่อยให้มันหมดเลยให้มันเหลือสักครึ่งถังนะรีบสั่งไว้เลย แล้วช่วงสงกรานต์เนี่ย ช่วงสงกรานต์เนี่ยการขนส่ง เขาจะหยุด และเวลาเปิดสิบเจ็ดบางหน่วยงานเปิดนะเท่าแก่เปิดพอเท่าแก่เปิดลูกน้องยังไม่มาลูกน้องแฮงลูกน้องขับรถขนส่งเท่าแก่เขาก็ไม่ได้ส่งแล้วก็ขนส่งครับตัวนี้จะมีปัญหานะมีปัญหาเพื่อนสั่งไว้รอเลยครับ ครับพวกพี่พวกป้าพวกน้าพวกอาที่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนผมเนี่ยคนไหนที่ไปหยุดร้านก็ก็ไม่เป็นไรคนไหนที่ขายช่วงเทศกาลนะให้ดูดีๆครับ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดเนี่ย เปิดรับวันสุดท้ายรับอยู่สิบสองคือไม่ส่งแล้วสิบเอ็ดรับอยู่แล้วก็สิบเจ็ดนี่ปิดครับเครื่องเทศผมก็จะ ห่อไปอย่างนี้เลยใส่ถุงอย่างนี้ครับแล้วก็ผูกไป ผูกไปนี่ไม่ต้องมาเสียค่าขนส่งผูกอย่างนี้ไปเลยดูไม่สวยงามแต่ก็ไม่เป็นไรคือค่าขนส่งมันจะไม่เสียนะครับมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆครับพี่เกตครับอย่าลืมเจียวกระเทียมลองทำตามผมดูทำไม่ยากทำง่ายๆครับทำง่ายๆทำไม่ง่ายก็คือว่าน้ำปลาโรยโรยโรยอย่าโรยนิดเดียวนะโรยให้มันให้มันได้ที่ได้ได้สัดได้ส่วนมันนะโรยตามที่ผมดูดูในคลิปอะทำบ่อยๆผมก็เคยเจียวไหมผมก็เคยเจียวไม่กรอบครับอ่ะตัวนี้ปราบเซียนพี่เกตปราบเซียนจริงๆครับไม่เป็นไรพี่เกตทำบ่อยๆเดี๋ยวก็คล่องเองครับผมเพราะเราทำทุกวันขายทุกวันเหมือนผมเนี่ย ประสบการณ์มันจะยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยครับ ไม่ยากทำง่ายๆลองทำดูสวัสดีครับพี่เกตขายของก่อนบ๊ายบาย